จะมาเปลี่ยน หมึกพิมพ์ ของ Printer Brother นะครับ ตัวนี้เป็น Printer Brother Laser Printer นะครับ รุ่น H L L สองสามสองศูนย์ ดี นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวที่ไม่มี Wi-Fi นะครับ ตัวถูกถูกแต่ปริ้นสองหน้าได้ คราวนี้หมึกมันหมดนะครับ ก็เลยซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ใช้ยี่ห้อนี้เลย Fast Toner นะครับ เป็น Fast Toner รุ่น ที เอ็น สองสามแปดศูนย์ ที เอ็น สองสามหกศูนย์ นะครับ ซึ่งจะเป็นตรงรุ่น ของตัว Brother ตัวนี้เลย คราวนี้เราก็จะมาเปิด ฝากันนะครับ ก็คือเราจะแกะตรงนี้ออกมา หลังจากนั้นเราก็ดึง รับออกมา โอเคนะ พอเราเปิดเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกัน ตรงนี้นะมันมีลูกศรนะ เราก็ดึงออกมา เรียบร้อยนะครับนี่ ดึงออกมาละ เดี๋ยวขอ เอาขึ้นมาก่อน ปึ๊บนี่นะครับเราดึงออกมาละ คราวนี้ตัวโทนเนอร์ก็คือตัวนี้ นี่นะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับดึงออกมาละยังไม่ได้เปลี่ยน ก็คือถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ตัวดำมันก็จะอยู่ตรงนี้ สีเขียวนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนดำนะครับ อันนี้คือตัวที่มากับเครื่องของแท้นะครับ เป็น Brother เลย คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูของเทียบนะครับเป็นยี่ห้อนี้ Fast Toner นะครับ ราคาก็จะถูกกว่าของแท้ สามเท่าได้นะครับ นี่นะ ดึงออกมา เดี๋ยวเราจะมาเทียบกัน อ๋อ ฉีกก่อนนะ นี่นะครับของเทียบนะครับ อู้ ฟู่โอ้ยอ๋อ มันก็จะดูแบบว่า อ่า นี่นี่จะประมาณนี้ อันนี้ของแท้อันนี้ของเทียบ โอเคมันก็ ดูไม่โอเคนะ <laughs> ดู ดูไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะตรงนี้คือหมึกนะหมึก มีที่หมุนหมึกเหมือนกัน นะคราวนี้เราก็ดึงออกมา ตัวสีส้มนะ กดปั๊บ ปั๊บอ่ามาละ แล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับ อ่า ตรงนี้จะมีตัวล็อกของมันอยู่ กดกลับเข้าไป อ่า นะ เอาใหม่นะ สมมุติว่าเราดึงออกมา ดึงออกมาก็คือกดตัว ตัวเขียวเนี่ยดึงออกมา กดกึ๊บเข้าไป เอาใหม่ กดดันออกมา เป็นอย่างนี้ แล้วก็กดกลับเข้าไปเรียบร้อยละ นะ เรียบร้อยละ เปลี่ยนเรียบร้อยละ ตัวนี้ตัวเก่า ตัวเก่า ตัวเก่าเป็น Brother นะ ของแท้ อ่า ไม่เป็นไร มันหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็เอาไปให้ร้านนะครับ เขาก็ไปรีไซเคิลได้มั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่า เห็นไหมครับ ของเทียบกับของแท้ นะ ของแท้ มันดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นไร <coughs> อ่า พอเราได้แล้วนะ นี่เรียบร้อย เราก็ ใส่มันเข้าไป แล้วเราก็ <coughs> ปิด คราวนี้เดี๋ยวผมเปิดคอมก่อน แล้วก็เปิดเครื่องนี้ คือ ตอนแรกเนี่ยนะครับ โทนเนอร์มันหมดอะตรงเนี้ย มันจะค้างเลยนะครับ ตรงสัญลักษณ์โทนเนอร์ มันจะค้างเลย ตรงไฟโทนเนอร์มันค้างเลยแสดงว่ามันหมด แต่ตอนนี้ อ่า ready แล้ว แสดงว่าใช้ได้นะ ใช้ได้ละ เดี๋ยวจะลองพิมพ์ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองพิมพ์ดูนะก่อนอื่นเดี๋ยวเราเอาอันนี้ใส่กล่องก่อน แล้วเราก็หาที่ทิ้งเนาะ จริงๆเขามีคู่มือด้วยนะ เดี๋ยวจะทดสอบพิมพ์นะครับ พิมพ์สองหน้านะ พิมพ์สองหน้า ลองดู อ่า โอเค มาละ เปิดไฟสักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวลองหาไฟล์พิมพ์ก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวจะลองพิมพ์สองหน้าดู แล้วก็กดพิมพ์แล้วนะครับ เพจ สองหน้า หนึ่งขีดสอง แล้วก็ print both side อ่ะผมจะพิมพ์แบบ save toner save ink toner แล้วก็กดพิมพ์ อ่า โอเค โอ้โห โอเคนะ ผมว่าหมึก ได้เลยนะเนี่ย ตัว Brother ที่ ที่พิมพ์มา ก่อนหน้านี้ผมว่า ผมว่าอันนี้ชัดกว่านะ ไม่เป็นไร ถือว่าใช้ได้แล้วกัน นะครับ ก็ตัวนี้ เดี๋ยวแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะ Fast Toner ตัวนี้นะครับ ขายอยู่ใน บี ทู เอส ก็มี Office Mate นั่นแหละ นะครับ ใช้แทนได้เลย ใช้แทนหมึกแท้ได้เลยนะครับ ใช้แทนหมึกแท้ได้เลย แล้วก็ราคามันถูกมากนะครับ คือ เขาบอกว่ามันพิมพ์ได้ สองพัน แผ่นอะ สองพัน แผ่น นะ สองพัน แผ่นราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท นะ ถูกจริง ถูกจริง นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ